อันนี้สองแสนสองครับ
สองแสนสองเอามาดูใกล้ๆหน่อยนี่สอ่านี่เปิดไว้ที่สองแสนสองใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
ครับ องค์ต่อไป
องค์นี้
ราคานี่คือรวมทอง
รวมทองหมดแล้วครับ รวมทองหมดแล้ว
อ่า ครับ
อันนี้หนึ่งแสนบาทครับ อันนี้เป็นตลับเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ครับโอ้หนึ่งแสนครับ
อันนี้ก็หนึ่งแสนบาทครับหลวงพ่อทา
องค์นี้ โอ้หนึ่งแสนครับ
อันนี้สวยมาก
พาหลักแสนหมดเลยครับท่านผู้ชม
อันนี้หกหมื่นครับเหรียญหมูครับ
อ่า หกหมื่นอืม
เหรียญเอี่ยมนี่แสนสองครับผม
โอ้
ตลับนี่ก็
ตลับด้วย
อย่างหนักเลยครับ
ครับโต๊ะ
อันนี้ห้าหมื่นห้าครับผมหมดนี่
ห้าหมื่นห้า ครับ
อันนี้เจ็ดหมื่นห้าครับผม
ราคาที่บอกนี่คือรวมทองนะครับ
รวมทอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสอนอพระเครื่อง เอฟ ซี ในช่อง Sornor Channel นะครับ วันนี้จะพาไปชมตู้พระเครื่องที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสาม ไปชมนะครับว่าแต่ละตู้มีพระเกจิอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมีพระเครื่องหลายรูปแบบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปไปชมในคลิปกันเลยครับว่าตู้แรกของท่านไหนนะครับ นี่ครับเจอแล้ว นี่แหละครับใหญ่คูบอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับใหญ่คูบอลวันนี้มีผ้าอะไรบ้างขอชมหน่อย
โอ้เพียบเลย
มีหลวงพ่ออะไรบ้างครับ ที่หลักๆนี่นะครับ
มีหลวงปู่ทวด
นี่เป็นตู้ใหญ่คูบอลนะครับ ก็จะอยู่ตรงชั้นสามนะครับ
ไฮไลท์เลยนะ
อยู่ชั้นสามนะครับ
หลวงปู่ทวดครับ
เดี๋ยวมาชมนะครับ
โอ้หลวงพ่อทา
มีหลวงปู่ทวด โอ้พระแพงๆนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้
หลวงปู่โต๊ะ
เลี่ยมทองหมดเลยครับนี่ นี่นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี้เลยนะครับ ใหญ่คูบอลนะครับ ตู้ก็อยู่นี่นะครับ นี่ครับ
มีเยอะครับ
โอ้
แต่ไม่ได้เอาออกมา
เหรอโอ้
เหรียญหมูในตำนาน
นี่นะครับ เยอะนะครับนี่เดี๋ยวไฮไลท์ไหนในมีแนะนำว่ารุ่นไหนมั่งครับ
อันนี้ครับ
อืม
พิมพ์บีครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์บีหล่อโบราณปีศูนย์ห้า
อืม ครับ แล้ว
อันนี้ปั๊มซ้ำ เอ
อืม
ครับ ปีศูนย์ห้าเหมือืนกัน
อ ม ครับ
อันนี้หลวงพ่อทารุ่นสองครับ
แล้ว ครับ
วัดพเนียนแตกสวยมาก
อ่า ครับ
อันนี้เหรียญหมูครับ สมัยรัชกาลที่ห้า
ครับ
นี่ อันนี้เหรียญเอื่อม
อืม
เหรียญเอื่อมนี่เป็นทองฝาบาทนะครับ ไม่ใช่ทองแดงนะครับ
ครับ ครับ
ของผม อันนี้มหาเสน่ห์ครับหลวงปู่โต๊ะครับ
ครับ
ปลดหนี้ครับปลดหนี้นี่
ปลดหนี้
ปลดหนี้ อันนี้บ้านกลางครับ
บ้านกลาง
เทวดาใหญ่
แต่ละองค์ราคายังไงบ้างครับเนี่ย ถ้าผู้ชมเขาสนใจจะบูชา องค์แรก
อันนี้สองแสนสองครับ
สองแสนสองเอามาดูใกล้ๆหน่อยนี่อ่านี่เปิดไว้ที่สองแสนสองใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
ครับ องค์ต่อไป
องค์นี้
ราคานี่คือรวมทอง
รวมทองหมดแล้วครับรวมทองหมดแล้ว
อ่า ครับ
อันนี้หนึ่งแสนบาทครับ อันนี้เป็นตลับเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ครับโอ้หนึ่งแสนครับ
อันนี้ก็หนึ่งแสนบาทครับหลวงพ่อทา
องค์นี้ โอ้หนึ่งแสนครับ
อันนี้สวยมาก
พาหลักแสนหมดเลยครับ ท่านผู้ชม
อันนี้หกหมื่นครับเหรียญหมูครับ
อ่า หกหมื่นอืม
เหรียญเอื่อมนี่แสนสองครับผมตลับนี่ก็
โอ้ ตลับด้วย
อย่างหนักเลยครับ
ครับโต๊ะ
อันนี้ห้าหมื่นห้าครับผมหมดนี่
ห้าหมื่นห้า ครับ
อันนี้เจ็ดหมื่นห้าครับผม
ราคาที่บอกนี่คือรวมทองนะครับ
รวมทองหมดแล้วครับ
รวมทอง นี่ครับในตู้ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะ เป็นของใหญ่คูบอลนะครับ
อันนี้มหาเสน่ห์ครับ
นี่
ตลับทองหนึ่งใบ
ไหน โอ้ ชมใกล้ๆหน่อย โอ้ สวย นี่เปิดราคาเท่าไหร่
อันนี้แสนสองครับ
โอ
เนื้อตุ๊กแกอันนี้หายาก
้ ครับ อือหือ มีเยอะนะครับ สามารถมาชมได้ที่
ร้านใหญ่คูบอนครับพันทิพย์บางกะปิชั้นสาม
ปันพันทิพย์บางกะปิชั้นสามเนาะ
ครับผม
อืมพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับ ใหญ่คูบอลนะครับ นี่นะครับ เบอร์โทรก็ตามที่หน้าตู้นี้เลยเนาะ
ตามหน้าตู้เลยครับศูนย์เก้าห้าหกหกแปดแปดสองสองสองครับ
ใช่ไหมครับ นี่นะครับ นี่ครับ ตามหน้าตู้นี้เลยนะครับ สามารถมาชมได้ที่ใหญ่คูบอลก็รับรับเช่าด้วยใช่ไหมฮะ
รับเช่าด้วยครับ มีพระมาให้ดูได้ครับผม
อืม ครับ รับเช่านะครับ ให้เช่าบูชา รับประกันนะครับ รับประกันแท้สวยนะครับ
ไม่แท้คืนเต็มครับ บวกค่าตกใจให้อีกพันหนึ่งครับผม
ครับ นี่นี่นะครับ ใหญ่คูบอลนะครับ สามารถมาชมได้นะครับ หรือจะโทรนัดตามเบอร์โทรที่เขาแจ้งไว้นะครับ หน้าตู้นะครับ พอที่อยู่ในตู้นี้ก็หลายเกจิเนาะ
เจ็ดหลายกิจิครับ
อืม
หลวงพ่อเงินก็มี
ไหนมาชมหน่อยเอาเอาขึ้นมาดูข้างบนนะ
ปีหนึ่งห้า ขวัญถุงขวัญถุง
โอ้นี่ครับเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะครับปังคารเนาะ
ครับ
โอ้หมดถาดนี้ก็หลายแสนแล้วครับ ครึ่งล้านแล้วครับ
เกินครับ
<laughs> <laughs> เยอะแยะเลยครับ
อันนี้ พระกูครับ
อืม
กูหนองมนนี่หายากแล้วครับพิมพ์นี้พิมพ์ให้ญ่โอ้สวยงามมาก
โอ ครับ นี่ตั้งราคาไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ตั้งไว้เจ็ดหมื่นครับตรงนี้
โอ้เจ็ดหมื่นนะครับ
ตรงนี้
โอ้ยมีหลวงพ่อเพี้ยนด้วย สายเรา มีด้วยนี่
มีครับมีหลวงพ่อเพี้ยนก็มีครับ
หลวงพ่อเพี้ยนก็มีนะครับ
เจริญพรบนเราก็มีครับ
อืม นี่ โอ้ ติดรางวัลด้วยนี่
อันนี้หลวงพ่อพรหมกรรมการครับ
โอ้
สร้างสองร้อยห้าสิบเหรียญเนื้อตะกั่วกระไหลทอง
เนื้ออะไรครับเนี่ย อ๋อ
สร้างสองร้อยห้าสิบเหรียญ
ดูด้านหลังเป็นยังไง
สองร้อยห้าสิบองค์หลังยันครับ
โอ้ นี่นะครับ
สวยงามอันนี้
โอ้
สายตรงยังหาไม่ค่อยมีเลยนะครับ
มีแต่สวยๆครับ
อันนี้กระไหลเดิม แน่นอนไม่มีเติมเติม
อืม ครับ นี่ครับ มีแต่สวยๆครับ โอ้ ตู้ใหญ่คูบอนนะครับ อยู่ที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับ นะครับ มาชมได้นะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
เหรียญแม่ทัพครับ กระไหลทอง
โอ้ กระไหลทอง
ดาวเล็ก
โอ้โห นี่นะครับ หมดนี่นี่ก็นี่เนี่ยจะจะแตะร้านแล้วนะครับ หมดนี่นะครับ นี่ครับ
อย่าพูดไปครับเดี๋ยวโดนทุบหัว
เออ นี่ครับ มีแต่พระสวยๆครับ ร้านนี้ครับ มาชมได้นะครับ ใหญ่คูบอนนะครับ นี่ ชมได้ครับ ก็ โอ้ มีแต่สวยๆครับ ในตู้ก็มีนะครับ ยังมีอีกนะครับ อันนี้เขาเอามาไม่หมดนี่
นี่
นี่ปิดตาเลยครับเนี่ย
อ๋ออันนี้ดันดวงครับเป็นดวงเล็กอ่านี่
มีหลวงปู่โต๊ะ โอ้ หลวงปู่โต๊ะ
อันนี้ ตุ๊กตาเล็กสวยมาก
อืม อ่าโอ้
เนื้อดำเปียบเลย
ครับ
แบทแมนเขาเรียกหูแบทแมน
อืม
มีเกษา
ครับ
อันนี้หลวงปู่โตะ
อืม นี่เจ้าคุณศรีเรื่องอะไรเนี่ย
หลวงปู่ศรี
หลวงปู่ศรี โอ้
อันนี้
นี่หลัก ล้านแล้วล้านกว่าแล้วนี่ครับ
หลวงปู่ศรี
รวมรวมแล้วล้านกว่า โอ้ เยอะแยะครับ เยอะแยะครับ นี่ครับ มาชมได้เลยนะครับ ร้านใหญ่คูบอนนะครับ โอ้ นี่ครับ
สุด ลองให้ชมมันดูครับมามามาเยี่ยมชมกันครับ
โอ้โห
โทรนัดก่อนก็ได้
ส่วนใหญ่ เสาร์อาทิตย์ก็เข้ามาใช่ไหมครับ
ครับเข้ามาครับ
ถ้าวันธรรมดาก็โทรนัดได้เนาะ
ได้ครับผมได้
อ๋อ นี่นะครับ ใหญ่คูบอนนะครับ โอ้ย ใจสั่นครับ เห็นพระหลักแสน เยอะมาก เยอะครับ เยอะครับ ก็ โอ้โห เห็นแล้วใจสั่น อยากได้ แต่ปัจจัยติดที่ปัจจัย
เรามีรับผ่อนนะครับเรามีรับผ่อนให้ผ่อนได้ด้วย
ก็ อ๋อมีรับผ่อนด้วยอ๋อมีรับผ่อนด้วยนะครับอ๋อมีรับฝาก
เอ่อ
มีรับฝากรับผ่อน
รับฝากด้วย ครับ
โอ้มีรับฝากรับผ่อน ก็ ขอบคุณมากครับใหญ่คูบอลก็เดี๋ยวถ้าอย่างไงท่านผู้ชมชอบก็สามารถติดต่อมาได้เนาะตามหมายเลขเบอร์โทรนี้นะครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ